ฮัลโหล เออ ว่ายังไงเหรอ อ๋อ ตอนนี้อยู่กับช่างแอร์อะก็ไม่รู้สิ สงสัยจะเล็กนิดเดียว ผมไม่เล็กนะครับ เออ แค่นี้ก่อน มาคุยกับกูอะโลโลทโลโจโจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel กับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า Real Life กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นเจ้าจอร์จกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นเจ้าจอร์จกันมานานหลายเดือนเลยนะครับผม ก็จาก part ก่อนๆนี้นะครับ อาชีพเก่าของเจ้าจอร์จนั่นก็คือเป็นคนส่งของเคอรี่นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เจ้าจอร์จเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วนะครับ นี่มากับรถคันใหม่นะครับผม ช่วงนี้นี่ก็เริ่มมีทุนแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะขยับขยายนะครับผมอาชีพนะครับผม ตอนนี้อาชีพของจอร์จก็คือรับติดตั้งแอร์นะครับผมนะซึ่งวันนี้เราจะต้องไปกันทั้งหมด สาม ที่ สี่ ที่นะครับ ในการติดตั้งแอร์ในวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งแอร์ให้ลูกค้ากันนะครับ นี่ไปกับรถ Isuzu นะครับผม Isuzu ตอนเดียวนะฮะ เราก็ใส่แบบว่าเป็นตู้ทึบมานะครับ แบบว่าเน้นขนของนะครับผมไปวันนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องไปติดตั้งแอร์ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ทางเข้าบ้านจอร์จเนี่ยตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เอาเป็นแผ่นสีขาวนะครับผม ทำเป็นพื้นนะครับ เพราะว่าเจ้าแผ่นเดิมเนี่ยรถมันทะลุนะครับ มันทะลุลงไปข้างล่างไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ หาวิธีแก้ก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยทำทำใหม่โดยการเอาแผ่นสีขาวนะครับ วางแทนที่นะครับผม รถจะได้ไม่ทะลุลงไปข้างล่างนั่นเองนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปติดตั้งแอร์ให้ลูกค้ากัน โอ้โหเจ้าจอนี่ก็ขับรถอย่างซิ่งเลยนะครับผม โอเคครับเลี้ยวขวาผ่านตลอด ไปครับยิงยาวไป ช่วงนี้ก็รถเยอะพอสมควรเลยนะครับ อัด Real Life ทีไรนี่รถเยอะตลอดเลยเฮ้ย มันเป็นเพราะอะไรวะ <laughs> เออ แปลกดีนะทุกคน ระยะทางบ้านลูกค้านะครับผม สองกิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับผม แล้วก็จะขับรถยิงยาวกันไปเรื่อยๆเนี่ย ให้บรรยากาศเหมือนกับว่าเรานั้นไปทำงานจริงๆนะครับ อยู่ในเมืองฮะรถติดนะครับผม นานๆๆมีเบียดกันแล้วเบียดกันแล้ว สักพักมันต้องลงมาหาเรื่องกันแน่เลยวะ <laughs> เออ ของจริงนี่มันลงมาไฟกันแล้วนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้อง แทรกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แทรกเนี่ย เราก็จะไม่ได้ไปนะครับ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนก็อย่างนี้แหละทุกคน มันก็ต้องแข่งขันกับเวลานะครับ โอเคครับ เราออกขวานะครับผม แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายตรงสะพานนะครับ โอเค ตรงนี้ก็รอไฟแดงไปก่อนนะครับผม อ่าไฟเขียวแล้วพี่ ไปกันเลย ผมจะพยายามขับให้มันสมจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ้าวพี่ไม่ไปอะพี่ เอ้าไอ้นี่มันทำไมไม่ไปวะ <laughs> งงเลย ไฟเขียวแล้วแต่ไม่ยอมไปนะครับ เออ แปลกดีนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีผู้ช่วยนะฮะ ยังเป็นช่างติดแอร์แบบว่าคนเดียวอยู่นะครับผม ยังไม่ได้หาใครมาช่วยเลยนะครับ ถามว่าลิซ่าทำงานอะไร ตอนนี้ลิซ่าขายของออนไลน์อยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ การขายของออนไลน์รู้สึกว่าจะบูมมากเลยนะฮะ หลายๆอาชีพที่ก็เริ่มหันทยอยมาทำกันเยอะนะครับ ในการขายของออนไลน์นะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็รอไฟแดงกันต่อไปนะครับผม ชีวิตในเมืองนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่กับไฟแดงตลอดทั้งวันนะครับ ดูตะลุงนี่เดินข้ามถนนนี่ถือขวดเบียร์ไปด้วยเนี่ยนั่นนะ ขวดเบียร์หรือขวดเหล้าไม่รู้นะฮะ แต่พี่แกปิดเอาไว้นะครับ จะได้ไม่รู้ว่ามันคือขวดอะไรเนี่ย ห่อถุงกระดาษเอาไว้นะครับผม ไปฮะยิงยาวไป ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมไม่ขับไปกัน เออ งง โอเค ไฟเขียวแล้ว ไปครับ ยิงยาวไป บ้านลูกค้านี่ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากข้างหน้าแล้วนะครับผม อีกแค่เก้าร้อยเมตรนะครับ ไปตรงไปตรงไป ไฟเขียวแล้วพี่ เหยียบหน่อยพี่ เหยียบหน่อย ไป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  อุ้ยไฟเหลือง เหยียบครับ อืม เดี๋ยวไม่ทันกินนะครับผม ข้างหน้าเราเลี้ยวขวานะครับ เฮ้ย ทางมันเริ่มคุ้นๆแฮะ ทางมันเริ่มคุ้นๆนะ เหมือน เหมือนไปบ้านเก่าเจ้าจอร์จเลยนะครับ ตั้งแต่ อี พี แรกทุกคนจำได้ปะว่าบ้านจอร์จอยู่ตรงไหน เออ มันคือบ้าน บ้านหลังของแฟรงคลินนั่นแหละนะครับผม ซึ่งทางไปเนี่ยมันคุ้นๆมากเลยนะ มันเหมือนเป็นบ้านหลังเก่าของเจ้าจอร์จเลยนะครับ เออ ใช่จริงๆด้วยทุกคน บ้านเก่าเจ้าจอร์จนั่นเองนะครับผม ก็ว่าทางทำไมคุ้นๆเนี่ย โอเคครับ จอดนี่เลย เดี๋ยวเราขนแอร์กัน ขนแอร์ไปติดตั้งให้บ้านลูกค้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาของลงมาก่อนนะฮะ อ่ะ เอาของลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม และนี่ก็คือแอร์แล้วครับผม นี่ยี่ห้ออะไรอ่านอ่านดู แอร์ยี่ห้อยามาตั้มนะครับผม บอกเลยว่าเย็นฉ่ำสบายชื่นใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าแอร์ของเรานี่ขนาด หนึ่งหมื่นหกพัน บี ที ยู เลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับผม นี่จากบริษัทยามาตั้มเลยนะครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอด เป็นแอร์ที่แบบว่าใหญ่มากนะครับผม อันนี้ตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่หมื่น บี ที ยู นะ แต่น่าจะหลายหมื่น บี ที ยู อยู่นะครับ บ้านหลังเล็กๆนี่สบายๆเลยนะครับผม ติดแค่เครื่องเดียวพอนะฮะ เดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าก่อน โทรหาลูกค้าก่อนสวัสดีครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรายกของก่อนครับทุกคน สำหรับแอร์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองส่วนนะครับก็มีเป็นตัวไอตัวคอมคอมคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับผมที่ติดตั้งไว้ภายในนะครับผมก็เดี๋ยวเรายกตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับโอเคครับยกไปยกไป ยกไปเดี๋ยวเรายกไปเข้าข้างในเลยนะครับผม สวัสดีครับคุณลูกค้าโอ้โหคุณลูกค้าใส่ชุดเซ็กซี่มากเลยคุณลูกค้านี่จะไป เล่นน้ำที่ชายหาดใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห <laughs> แต่งตัวเซ็กซี่มากเลยนะครับคุณลูกค้า บ้านหลังเก่าจะจอดนะครับผม เออว่าไป ฉันก็คิดถึงบ้านหลังนี้เหมือนกันนะเนี่ยเอาติดตรงไหนดีอะเดี๋ยวถามลูกค้าก่อนคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าอยากให้ติดตรงไหนดีครับเออตรงไหนก็ได้ค่ะตรงไหนก็ได้นี่โอ้โหผมคิดหนักเลยอะเนี่ย จริงๆห้องนี้ก็ไม่มีประตูนะผมถ้าเปิดแอร์ทีเดียวนี่ก็คือแบบว่าน่าจะเย็นทั่วถึงกันหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาติดตรงนี้แล้วกันผมเห็นแล้วว่าจะติดตรงไหนดีนี่ติดตรงมุมนี้เลยแล้วกันนะครับผม จะได้สวยงามนะครับผมตามท้องเรื่องปึ๊บอ่าเรียบร้อยให้แอร์มันเอียงๆปะ เหมือนมันเอียงๆนิดนึงนะเอียงๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้มันไม่เอียงก่อนอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ นี่แอร์ยามาตั้มเชียวนะครับผมเดี๋ยวขอยืมเก้าอี้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะติดตั้งแอร์นะครับผมขอยืมเก้าอี้ลูกค้าก่อนนะครับผม เนื่องจากมันติดค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อ่าเดี๋ยวเช็คเครื่องนิดนึงเนี่ยครับผมฮัลโหลเออว่ายังไงหรออ๋อตอนนี้อยู่กับช่างแอร์ก็ไม่รู้สิสงสัยจะเล็กนิดเดียวผมไม่เล็กนะครับเออแค่นี้ก่อนมาคุยกับกูอะโอเคค่ะไม่เล็กก็ไม่เล็กจะว่าไปแอร์ยี่ห้ออะไรคะเนี่ยอ๋อสำหรับแอร์ของคุณลูกค้านะครับผมผมเลือกให้เป็นแอร์ยามาตั้มนะครับผมเพราะว่าแอร์ตัวนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> เฮ้ยผมได้สปอนเซอร์จากช่องยามาตั้มนะเว้ยเออนี่สปอนเซอร์จากช่องยามาตั้มเลยนะครับผมแต่ว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเกมเท่านั้น <laughs> สำหรับแอร์ยามาตั้มนะครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าคุณลูกค้าทุย ลิ้นพันกัน คุณลูกค้าจะได้ส่วนลดพิเศษถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ากด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์นะครับคุณลูกค้าจะได้ส่วนลดพิเศษเลยครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอุ๊ยจริงเหรอคะงั้นจะรออะไรนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะนี่เป็นการโปรโมททางอ้อมนะครับก็ว่ากันไปนะครับผมโอเคครับคุณลูกค้าตอนนี้แอร์ตรงนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวผมติดคอมเพรสเซอร์ให้นะครับผม ไปไปไปยกคอมเพรสเซอร์มามาครับยกคอมเพรสเซอร์มานะครับผม คอมเพรสเซอร์ก็ต้องติดใกล้ๆแอร์หน่อยนะครับผม เดี๋ยววิ่งไปหลังบ้านเลยเอ้ยเดี๋ยวคุณลูกค้า คุณลูกค้ามีคอมเพรสเซอร์อยู่แล้วนี่ <laughs> นี่มีหนึ่งตัว มีสองตัว มีสามตัวเลย คุณลูกค้าจะติดแอร์เพิ่มทำไมเนี่ย <laughs> <laughs> งั้นเดี๋ยวผมจะติดตรงไหนดีวะ ทุกคน ตัวนี้ <laughs> ผมผมไม่รู้จะติดตั้งตรงไหนดี <laughs> งั้นผมติดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคุณลูกค้า นี่ ติดคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นว่าตอนนี้เราก็ติดตั้งแอร์นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม คุณลูกค้าไปไหนแล้วเนี่ย เอาคุณลูกค้าหาย เอ่อคุณลูกค้าครับ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวกดรีโมทเปิดได้เลยครับ ว้าว แอร์เย็นมากเลยค่ะ แอร์ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย ยี่ห้อยามาตั้มครับผม อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ เออ แค่นี้แหละ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวคุณลูกค้าครับ รบกวนจ่ายตังค์ด้วยครับผม ได้เลยค่ะ เอาเป็นพร้อมเพย์นะคะ โอเคครับ คุณลูกค้าขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปติดตั้งแอร์ที่อื่นกันต่อนะครับผม ไปไปยิงยาวยิงยาววันนี้ มีทั้งหมด สามสี่ ที่เลยนะครับ มาขึ้นรถขึ้นรถ บ้านลูกค้านี่ยังไงเนี่ย สั่งติดแอร์นะครับผม แต่มีคอมเพรสเซอร์อยู่ตั้งสามตัว <laughs> แอร์เดิมสงสัยไม่เย็นไง เออ ต้องใช้แอร์ยามาตั้มนะครับผม ไม่มีขายที่ไหนนะครับ มีแค่ในเกมนี้เท่านั้นนะ อย่าไปห้างสรรพสินค้าแล้วพี่พี่ขอแอร์ยามาตั้มหน่อยนะ เขาคงจะงงน่าดู <laughs> ก็คงจะงงน่าดูเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับผม ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ แต่ว่าการเดินทางในเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวตอนไหนที่บอกว่ารอไฟแดงนานๆนะเดี๋ยวผมค่อยตัดออกแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะนานเกินไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่บ้านลูกค้ากันนะครับผม ข้างหน้านี่ไฟเขียวพอดีเลย โอเคครับ นี่แซงแซง อย่างซิ่งอะรถติดแอร์คันนี้ นี่มันช่างแอร์ในตำนานนะครับผม เจ้าจอร์จช่างแอร์ในตำนาน ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> ผมใหญ่ครับ ผม หมื่นหกพัน บี ที ยู เลยนะครับ อ่า เย็นสบายชื่นใจแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเรามีระบบฟอกอากาศค่าไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเชื้อโรคต่างๆนะครับผม เรามีระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ ต่อให้เป็นเชื้อโควิดเราก็ฆ่าได้นะครับผม เป็นแอร์ที่สามารถกำจัดเชื้อโควิดไวรัสโคโรนาได้ด้วยนะครับ เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวไหมทุกคน แอร์ผมนี่ค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติเยอะนะครับ แต่ไม่มีขายนะครับผม ไม่มีขายในชีวิตจริงนะ จะไปหาซื้อกันละ <laughs> รอไฟแดงต่อไป ระหว่างรอไฟแดงเรามาเล่าเรื่องอะไรกันดี คลิปมันจะได้ไม่เงียบ เรามาเล่าถึงเจ้าแจ็คกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้เจ้าแจ็คก็ไปแบบว่าเป็นพวกแก๊งอันธพาลไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเจ้าแจ็คนี่คิดอะไรอยู่นะครับผม อาจจะไปแบบว่าไต่เต้าก็ได้นะครับ เขียวแล้วไม่ไปอะพี่ โอ้โห ไม่ไปสักทีเลยผมขับอย่างนี้เลยแล้วกัน ไปไปไปไฟเขียวแล้ว เอ ไอ มันไม่ไปสักทีครับ ไม่รู้ว่าเจ้าจอร์จคิดอะไร เอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเจ้าแจ็คคิดอะไรอยู่นะครับผม ถึงได้ไปเข้าแก๊งอันธพาลนะครับ อาจจะไปสืบเรื่องอะไรสักอย่างก็ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าเจ้าแจ็คจะทำยังไงต่อเนี่ย แต่ตอนนี้เจ้าจอร์จก็เริ่มเสี่ยงแล้วนะครับผม เริ่มมาใช้ชีวิตในเมืองเนี่ย เริ่มจะเจอพวกแก๊งจีนนะครับ ถ้าเกิดว่าแจ็คไอ้พวกแก๊งจีนมันจำเจ้าจอร์จได้แล้วก็อาจจะหมีเหลืองก็ได้นะฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าแก๊งจีนจำเจ้าจอร์จได้แล้วรู้ว่าเจ้าจอร์จอยู่ไหนนี่ โดนแน่ๆครับ โดนถล่มแน่นอนนะครับผม โอเคครับ ระหว่างทางเราก็จะเล่าเรื่องไปด้วยนะครับ แล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าและอาจจะสงสัยว่าเจ้าแจ็คที่เป็น เอฟ บี ไอ หรือเปล่าพี่ เฮ้ย ว่าไปพูดถึงเจ้าแจ็ค เจ้าแจ็คเดินมานี่แล้วทุกคน เฮ้ย ว่าไปนั่น เจ้าแจ็คเดินสูบบุหรี่อยู่เนี่ย ตบหัวสักทีดิ บุหรี่มันไม่ดีต่อต่อสุขภาพนะ อย่าไปสูบกันนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับทุกคนนะ อย่ามาตั้งเป็นห่วงนะฮะ ถามว่าสูบได้ไหมสูบได้นะครับ แต่ก็อย่าสูบเยอะแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครติดไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สูบก็จะดีที่สุดนะครับ เลี้ยวขวาผ่านตลอดครับผม อย่าไปตามสไตล์ยามาตั้ม เหยียบมิด เหยียบมิด เลี้ยวขวาผ่านตลอด เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เอาไป <laughs> พี่อ่าน <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้สิครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านลูกค้าสักทีแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มฝนตกแล้วนะครับ อากาศเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝนตกแบบนี้ก็อย่าไปตากฝนนะทุกคน เดี๋ยวมันจะเปียกนะฮะ <laughs> พี่อั๋นกวนตีนนะแบบนี้ เฮ้ยพี่อั๋นเป็นคนตลก เฮ้ยเลี้ยวนี่เลยได้ปะ บ้านลูกค้าอยู่ตรงนี้อ่ะ <laughs> เลี้ยวเข้านี่เลย เออจอดนี่เลยครับ หลังไหนไม่รู้นะบ้านลูกค้า จอดผิดหลังเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยผิดหลังว่ะ ผิดหลังผิดหลัง <laughs> จอดผิดหลังวะเฮ้ย เฮ้ยหลังนี้หลังนี้ จอดผิดหลังจอดผิดหลัง โอเคครับเบรก เดี๋ยวเราเอาของลงมาก่อน อ่าเอาของลงมาแล้วนะครับผม โทรหาลูกค้าก่อนดิ ฮัลโหลครับคุณลูกค้า ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ ครับผมขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวเราถือเจ้าแอร์ไปก่อนนะครับผม แล้วก็คอมเพรสเซอร์ค่อยติดทีหลังนะครับ ไปแบกแอร์ไป หูแอร์ใหญ่มากจริงทุกคน เป็นแอร์ที่ใหญ่จริงๆนะทุกคนนะ เป็นหมื่น บี ที ยู เลยนะอันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เข้าไปเลย โอเคครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับผม บ้านคุณลูกค้านี่เปิดไฟได้หน่อย เอ้ยหน่อยได้ไหมเนี่ย เออ สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าจะให้ติดไว้ตรงไหนดีครับ โอ้ ติดไว้ตรงไหนก็ได้ครับ เอาที่ช่างสะดวกแล้วกันเนาะ ได้เลยครับ ได้เลย ไม่มีปัญหาครับ เอ่อ แต่ปัญหาคือผมจะติดตรงไหนดีวะเนี่ย <laughs> ติดตรงไหนดี ผมว่าติดตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงด้านบนประตูตรงนี้นะฮะ นี่ทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ย เออกำลังเหมาะเลยนะครับผม ติดไว้ตรงมุมๆนี่แหละทุกคนกำลังสวยเนี่ย เออมีเก้าอี้ไหมครับ ขอยืมก่อนนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็ติดแอร์นะครับผม เช็คระบบฟงระบบไฟนะครับ เดินระบบไฟก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็ test นะฮะ นี่แอร์ยามาตั้มนะครับผม ส่วนนี้ยามาตั้มเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องยามาตั้มนะครับผม นะ ก็อย่าลืมไปติดตามพี่ยามาตั้มได้นะครับ เขาเล่น จี ที เอ ห้า Real Life ด้วยนะทุกคนนะ เออ เล่นเหมือนผมเลยนะฮะ เอ๊ะมันช่องเดียวกันเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ คุณลูกค้า ต่อไปเดี๋ยวผมไปติดคอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ ไปไปเอาคอมเพรสเซอร์มาติดนะครับผม อยู่ไหนวะ อยู่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่า ต่อไปยกคอมเพรสเซอร์ไปติดนะครับผมโหยังหนักเลยนะครับ ยังหนักแต่เราก็ยังวิ่งได้ครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆอะ เมื่อกี้บ้านคุณลูกค้า ติดอยู่ประมาณชั้นนี้นะครับ เราก็จะเอาคอมเพรสเซอร์ติดประมาณตรงนี้ นะครับผม จะได้เดินท่อไม่ไกลนะครับ นี่ติดประมาณตรงนี้เลย โอเคครับคุณลูกค้า กูขึ้นไปติดได้ยังไงวะเนี่ยอย่างสูง <laughs> สมมุติแล้วกันเนาะ สมมุติว่าเราแบบว่าโรยตัวมาติดคอมเพรสเซอร์ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงระเบียงนะครับผม อ่า ประมาณนี้ จะได้เห็นจากข้างนอกนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นไงครับเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยครับผม ไปเสร็จแล้ว นะเป็นวิธีการติดตั้งแอร์ที่ โคตรง่ายแล้วก็โคตรเร็วเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บตังค์ลูกค้าก่อนนะครับผม เออไม่ทราบว่ารับคนละครึ่งไหมครับ อ๋อ ตอนนี้ผมไม่ได้รับคนละครึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับคุณลูกค้า งั้นโอนพร้อมเพย์แล้วกันนะครับ ได้เลยครับคุณลูกค้า โอเคครับ เงินเข้าแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่ เอ้ย โอกาสหน้าเชิญใหม่เหมือนกันนะ <laughs> พูดเป็นเซเว่นเลยกู งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณลูกค้า หากมีปัญหาอะไรก็โทรหาผมได้ครับที่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าแปดแปด ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าห้า หกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด โอ้ช่าง เบอร์โทรช่างเนี่ยมันยาวเหลือเกิน เอาเป็นว่าเก็บนามบัตรผมไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดแอร์มีปัญหาอะไรเงี้ย เดี๋ยวโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ไปละ เรียบร้อยครับผม บ้านหลังที่สองเสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยเป็นไง ติดตั้งแอร์แบบรวดเร็วเนี่ย นี่อาชีพใหม่ของเจ้าจอนะครับผม ช่างแอร์ในตำนานเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับผม มีอีกหลังหนึ่งนะฮะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้อยู่ตรงนี้นะครับ ระยะทางก็ สองจุดสามเจ็ด กิโลเมตรนะครับผม แต่ว่ามีขึ้นทางด่วนนะครับ น่าจะไปได้เร็วขึ้นนะครับ มาอย่าไป เจ้าสุดท้ายนะครับผม เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ ติดแอร์สามหลังเนี่ย โอ้โห แน่นอนจริงๆ สามหลังนี้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ค่าติดตั้งแอร์เนี่ย หักค่าน้ำมงน้ำมัน ค่าแรงก็เหลือ เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับผม โอ้โห ขับรถอย่างซิ่งอ่ะเจ้าจอร์จ จอร์จได้ขับรถซิ่งมาก เมื่อกี้ เอ ไอ ด่านะครับผม เอ ไอ ด่านะครับผม บอกฟักทองว่างั้นน่ะ เออ <laughs> เฮ้ย ซูป้า ซูป้า นี่นี่มันซูป้า โอ้โห สองเจ สองเจ อืม ซูป้า เฮ้ย เดี๋ยว มัวแต่ซูป้าเขาให้ขึ้นทุก <laughs> มาผิดทาง มัวแต่ซูป้า มาครับ เลี้ยวขวาผ่านตลอดนะครับผม ชวบ โอเค บ้านหลังสุดท้ายแล้วครับ ของวันนี้เนี่ย เราจะได้กลับบงกลับบ้านแล้ว โอเค เข้าทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ผมเข้าผิดทางเปล่าวะ เอ้ย เหมือนผมเข้าผิดทางว่ะทุกคน ไม่เป็นไร ตรงนี้มีที่จอดพอดี โอเคครับ เดี๋ยวเราแบกคอมเพรสเซอร์แบกแอร์ขึ้นไปก่อน อ่ะ แบกมันไปสองอย่างเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ย นายเป็นคนเหล็กหรือเปล่าเจ้าจอร์จ นายแบกคอมเพรสเซอร์กับแอร์ไปพร้อมกันได้เลยเหรอ นายนี่เก่งมากจริงๆนะทุกคน <laughs> เจ้าจอร์จนี่ถึกมากนะครับ เฮ้ย แล้ว โอ้โห บ้านคุณลูกค้าอยู่หลังโน้น ไอ้บ้ามาผิดที่ <laughs> ผมว่าแล้วผมจอดผิดเนี่ย นี่บ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นี่เนี่ย อยู่ตึกสีเขียวนี่ทุกคน แล้วอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย บ้านคุณลูกค้าอยู่ชั้นไหนวะ เดี๋ยวผมโทรหาก่อน ฮัลโหลครับ คุณลูกค้า บ้านอยู่หลังไหนครับเนี่ย อ๋อ โอเคครับ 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 อยู่แค่ชั้นตรงนี้นะครับผม โอเค โอ้ย หอบเลย อุ้ย เดี๋ยว ขอโทษครับคุณลูกค้า ผมขออนุญาตวางก่อน ขออนุญาตวางของก่อนนะครับ วางแอร์ วางคอมเพรสเซอร์ก่อนนะฮะ โอ้ บ้านคุณลูกค้านี่ แอร์ตัวเดียวก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ คุณลูกค้า ไม่ทราบว่าให้ติดตั้งตรงไหนดีครับ ตรงไหนก็ได้ค่ะ เอาที่ช่างสะดวก เออ ดีเลยครับผม <laughs> แต่ละคนนี้ก็บอกว่าแล้วแต่ช่างเลยนะครับ ช่างก็บอกว่า โอ้ ขี้เกียจคิดเหมือนกันครับผม ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค งั้นก็ ติด อ่า ติดตรงนี้แล้วกัน ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ติดประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ คุณลูกค้า หลบมุม หลบมุม อ่า เรียบร้อย แอร์ยามาตั้มนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน บี ที ยู ครับ ห้องแค่นี้นี่บอกเลยว่า เย็นฉ่ำสบายใจแน่นอนนะครับผม แถมมีระบบฟอกอากาศด้วยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็มีตัวฆ่าเชื้อโรคโควิด โคโรนาอะไรด้วยนะครับผม อ่า เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ ต่อไปแอร์ แอร์ ไอตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปติดคอมเพรสเซอร์กัน แล้วกูยกขึ้นมาทำไมวะเนี่ย <laughs> คอมเพรสเซอร์ก็จะติดประมาณตรงนี้ นี่ติดตรงนี้พอดีเลยนะครับ นี่ติดประมาณตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เป็นไง ช่างแอร์ในตำนานครับ ช่างแอร์ในตำนาน อ้าว เฮ้ย ทำไมมันเบี้ยววะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คุณลูกค้าครับ ทำไมมันเบี้ยวล่ะครับเนี่ย ลูกค้าจะรู้ไหมเนี่ย ช่างเป็นคนติดเปรี้ยว <laughs> อะไรลูกค้าหายไปไหนแล้วเนี่ย โอเคครับคุณลูกค้าเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ก็เก็บนามบัตรของผมไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าแอร์มีปัญหาเมื่อไหร่นะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับผมที่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หกหกเก้าเก้า แปดแปดเก้าเก้า สี่สี่ สามสองสองหนึ่งศูนย์นะครับ เบอร์โทรโคตรยาว ไปนะครับคุณลูกค้าขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ติดตั้งแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ช่างแอร์ในตำนานนะครับ เจ้าจอร์จนะครับผม มากับเสื้อสีเหลืองกางเกงสีแดงนะครับ แล้วก็กางเกงในสีเขียวนะครับผมมาเป็นบูดาเบสเลย <laughs> โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกลับบ้านกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวก่อนกลับบ้านก็เดี๋ยวแวะซื้อของกินก่อนนะฮะ ซื้อไก่ เค เอฟ ซี ไปฝากลูกก่อนนะครับผม ไปไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะฮะ เสร็จแล้วครับผมภารกิจในวันนี้นะครับ เป็นอาชีพใหม่นะครับของเจ้าจอร์จนั่นเองนะครับผม เจ้าจอร์จหลายอาชีพเนี่ย <laughs> เรามีสมหมายหลายอาชีพนะ เราก็ต้องมีเจ้าจอร์จหลายอาชีพด้วยนะครับผม ก็ใครที่อยากให้เจ้าจอร์จนะครับ หรือว่าสมหมายเนี่ยทำอาชีพอะไรก็อย่าลืมเม้นๆบอกกันด้วยนะครับ เราจะได้เอามาเป็นคอนเทนต์ในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม อาชีพไหนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะจัดการนะครับทำมาเป็นคลิปเลยนะฮะช่วงนี้ก็รอไฟแดงกันต่อไป ว่าไปมีร้านร้านอะไรเด็ดๆวะเนี่ย จริงๆมีร้านเด็ดอยู่นะครับผม อยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะเป็น ยามาตั้มรีสอร์ทอะไรนี่แหละนะครับผม นะเราได้สปอนเซอร์จากช่องยามาตั้มเนี่ย เป็นสปอนเซอร์จากช่องตัวเองเนี่ย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอพี่อัน โอเคครับ มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะฮะ แหมวันนี้เราทำงานมาเหนื่อยทั้งวันเลยนะครับผม โอเค ไปไป เอ้า เฮ้ย ใครขโมยรถวะ เดี๋ยว รถหาย ดีแม็กหายไปไหน น่าจะลิซ่าขับไปนะครับผม น่าจะลิซ่าขับไปครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น่าจัสมินน่าจะอยู่บ้าน จัสมิน จัสมินลูก อ้าว พ่อเรียกแล้ว เดี๋ยวลงไปหาพ่อก่อน มาแล้วครับพ่อ โอ้โห โอ้โห บันไดมีไม่ลงครับ ลงอย่างนี้เลยทีเดียวเนี่ย สวัสดีครับพ่อ <laughs> จะต่อยพ่อซะแล้วจัสมิน <laughs> นี่ลูกพ่อซื้อไก่ใจเด็ดมาฝากลูกจาก เค เอฟ ซี นะลูก นี่พ่อซื้อไก่ใจเด็ดมาลูกนะ มาสี่กล่องเลยลูก พ่อซื้อน้ำมาฝากด้วยสองแก้ว เป็นไง พ่อเป็นพ่อที่น่ารักไหมลูก พ่อเป็นพ่อที่กวนตีนมากที่สุดเลยครับพ่อ แหม ฟังแล้วพ่อก็ชื่นใจนะ ชื่นใจจริงๆเลย ชื่นใจจนอยากจะไปโดดระเบียงตายเลย โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผม ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ